So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการ Space Gaming นะครับ วันนี้นะครับคุณอยู่กับเกม Pro Evolution Soccer 2013 นะฮะ หรือว่าเรียกกันง่ายๆคือ PES 13 นะครับ หรือว่าเรียก อีกอย่างก็คือ PES 2013 นะฮะ หรือว่า 2000 เจอตีนนะครับ ทุยเจอตีนที่ไหนเขาเรียกว่า13นะ 13นะฮะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า โอเค วันนี้เราจะมาเล่นทัวร์นาเมนต์นะฮะ คือ FIFA World Cup หรือว่าฟุตบอลโลกนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมเซฟไว้แล้วนะ อันนี้ผมเซฟไปเรียบร้อย โอเคนะครับ นี่ฮะ เซฟไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเซฟไว้แล้วก็เลยมา cast เลยนะครับ โอเคครับผม ญี่ปุ่นเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ผมเล่นญี่ปุ่นนะ ไม่ได้เล่นสวิต เด็กเอเชียต้องเล่นญี่ปุ่น <laughs> เฮีย ไม่เล่นไทยนะ เล่นญี่ปุ่นดีกว่า กลัวว่าไทยจะแพ้นะฮะ ก็เลยเล่นแย่งเลยญี่ปุ่น ญี่ปุ่น โอเค แล้วก็ เอาโยชิดะลงมานะ แล้วก็คอนโนะ โอเค ผมขอแค่นี้แหละ แข่งแม่งเลย คุณอยู่ที่ทุย คุณอยู่ที่สนามเอสตราโดเดรียเนโวตรวนทุย อ่านไม่ถูกหรอกอ่านมั่วเอากะ
ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลก ซึ่งเกมในวันนี้จะเป็นนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มครับ
โอเค เป็นนัดแรกนะฮะ
ขอเชิญรับชมการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์พบกับทีมชาติญี่ปุ่น
สวิตเซอร์แลนด์พบกับทีมชาติญี่ปุ่น
ผมวายุวันนี้รับหน้าที่ให้เสียงบรรยายเกมร่วมกับคุณ JT ครับ
ไอ้กาก
ฮอนดะ เอนโด ชินจิ
โดนกูแย่งไอ้สัตว์
คากาวะ
อย่า
ฮอนดะ
เอ้ยเฮีย
ตอกโด
พอ อือหือไม่ให้เว้ย เฮ้ย เปิดไปหาพี่มึงเหรอ เปิดไปให้คาวาชิมะกูรับทำไม กูไม่อยากจะรับลูกกากกูชอบรับลูกที่มันยิงมา
นากาโมโตะ
ลูกแบบกากอะเขาไม่เอากันหรอกนะจ๊ะน้อง อือหือไปแล้ว
มาที่คากาวะ
ไปดิ
ฮอนดะ
นี่
ฮอนดะ
ยิงแม่งเลยไอสัตว์
ฮอนดายิง
ว่างกูยิงเลย
โอ้บอกว่าสบายมากครับแบบนี้
รอเหี้ยอะไร
Yeah, I'm sure he was trying to place it in the corner of the net, but he's not likely to score by firing straight at the
ว่างกู ยิงเลย นี่ กูต้อง ยิง ยิงก็ที่กูยิงควายว่ะยิงไม่เข้าอ่ะ สัตว์กูต้องเลี้ยงลึกๆนะ
เปิดเข้ามาหน้าประตู
มือหือโหม่งไม่ได้ไอเมดะมึงตัวมึงก็ใหญ่ไม่ใช่ไง
นากาโตโมะ
เปิดแม่งเลย
โยนเข้ามาหน้าประตู
อ้าวไอ้เหี้ย
จังหวะนี้มีธงลุกมาแล้ว
โชว์หาพ่อไงสัตว์เข้าข้างมันเหรอ
ล้ำหน้าไปครับจังหวะนี้
Well, I thought he was onside, but the decision is for the referee's assistant.
ฮะ เข้าข้างมันนะมันเข้าข้างมันนะครับ เข้าข้างทำเหี้ยอะไรไม่รู้นะสวิตเซอร์แลนด์ ได้ฟรีคิกนะเมื่อกี้ล้ำหน้านะครับ
สต็อกเกอร์
สต็อกเกอร์ โอ้โหไปแล้ว อะไรวะ
ชินจิคากาวะ
วิ่งไปดิอย่าลีละหาพี่มึงหล่ะ
จังหวะนี้ยิง
ว้า
ทำได้ดีมากแล้วนะครับแต่ประตูนี้ดีกว่า
ประตูอะไรประตู มันไม่ดีครับมันไม่
Well, it turned out to be a decent save, although I'm not sure how much the keeper knew about it, even if he was talking to him.
ดีกว่า อะไรทั้งนั้น นะ ระบบภาคนะเมื่อกี้คุณได้ยินกันอาจจะชัดหูก็ได้นะเพราะว่า ตั้งแต่ตัวหนังสือแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยนะเพราะผมลง mod ไว้นะ
โยนเข้ามาหน้าประตู
เอ้ยไม่ใช่ mod เดี๋ยวเขาเรียกว่า patch นะฮะ
ความพยายามดีแล้วแต่ยังดีไม่พอครับ
เขาเรียกว่าลง patch นะครับ
That was such a good effort, despite the attention of his marker.
โอเคโอ้โหเอนโดมง ไม่ ดีเลยฮะ
I thought he did really well there.
มงกากที่สุด นะครับนี่มึงจะกระโดดตะเบี้ยเลยอะมึงจะบั๊กเหรอเกมแม่งบั๊กหรือเปล่า <laughs> เกมบั๊กเกมบั๊ก หลอกดู
เอนโด ไปที่คากาวะ
เซนจิเซนจิกังวะ ชินจิกังวะ
ได้บอล จังหวะนี้ฮอนดา
ยิงแม่งเลย
อ้าวแล้วยิงครับ
โอ้ล็อกทำไมวะ
ปล่อยให้โอกาสหลุดไปอีกแล้วครับ ทำได้ไม่ดีเลยครับจังหวะนี้
Look, if you want to win a game, you have to make more of the openings you create, and that's not been there.
เดี๋ยวดู รีเพย์แป๊บหนึ่ง ฮะ โอ้โหไม่น่าเลยอ่ะโอ้โห ขนาดเท้าซ้ายมึงน่าจะยิงแต่แรกกูนึกว่ามึงเท้าขวาไอ้สัส นึกว่ามึงเท้าขวา
มาเน็ต
แหมนึกว่ามันเท้าขวานะครับ
ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกของเกมแล้วนะ
เอ้ยเอาวิ่งไปดิอย่างเงี้ย เอาส่งให้มันหาพี่
โอ้
ฟาวแล้ว
บอลพลาดนะครับ
อะไรผมไม่ได้ผิดเอาผมไม่ได้ผิดผมไม่ได้ผิดไม่ผิดอะไรล่ะดูดิไม่เกี่ยวขาเลยอ่ะไม่ผิดพี่คุณนะดิ
สวิตเซอร์แลนด์จะลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
โอ้โห
Well, I think it might be a touch too far to have a go at goal, but I've been proven wrong in the past, and
ไม่มีทาง ไอ
Again.
วิ่งไปเลยโอกาซากิโอกาซากิโอกาซากินายโอกาซากิวิ่งไปแล้ว
โอกาซากิ ให้บอลมาที่ฮอนดา
โอ้โหไม่ล้ำด้วยโดนแน่
ผ่านบอลได้สวยมากครับ
รู้สึกว่า จะอาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ เวลา cast เกมเนี่ยแม่งจะกระตุกเหลือเกินเหลือเกินนะฮะ
ยิง
ควาย
พลาดไปอีกครั้งแล้วนะครับ
Well, there's no shortage of effort there. You can't knock that, but you really have to put at least one of those chances away.
โอ้โห เมดะ ไม่น่าพลาด เลยอ่ะ โหมึงไม่เข้ามึงไม่ยิงให้เฉียงซ้ายอีกกว่านี้วะไม่งั้นอาจจะเสียบคานแล้วก็เข้าไปเลยก็เป็นได้
ฮอนดา
ไม่ล้ำอ่ะ
หลุดไปแล้วครับโอ้เลี้ยงจี้ไป
มีเอ้ยยิงไม่เข้าโอ้ยควาย
โอกาสนี้ก็มีหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับ
โอ้ ย
Well, listen, for effort,
ยิงแค่นี้ ยิงไม่เข้าหรอไอ้สัตว์
they have to get 10 out of 10, but their accuracy is poor, and they should be making more of these great opportunities.
อะ แหลกอีกแล้ว ผมไม่สนใจอะ
วันเบอร์เกน
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ
เซซาเฟอร์นันเดส
รู้สึกว่ามันจะแหลกหาพ่อหาแม่หาพี่หาปู่หาย่า หายายมึงเหรอฮะ
ฮอนดา จ่ายบอลไปแล้วครับ
อุ้ย อีห่าเอ้ย
สคิลี่
สกิลี่หมดเวลา
เวลา ครึ่งแรกแล้วนะครับ
โอเคนะครับ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวครึ่งหลังค่อยมาชมเกมกันต่อ
สวิตหมดเวลานะครับ
Well, it may be nil-nil, but they don't have to get hung up about this.
โอเคห มดก็หมด มา
They're playing really well, they're creating the chances.
เดี๋ยวเมดักมึงเตรียมตัวข้าง สนามได้แล้วนะ
The keeper's having to make some great saves.
กูให้โอกาสอีกนะถ้ามึงยิงไม่เข้าเนี่ยคราวนี้มึงตาย
Just keep going.
เกมในครึ่งแรกทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกันอยู่0-0ครับ ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์พบกับทีมชาติชิลี
เฮ้ยไอ้โอ้โหเฮีย
โอ้บอลมันสบายมากครับแบบนี้
เดี๋ยวกูเปลี่ยนมึงแน่นอนไอ้สัตว์กูเปลี่ยนมึง
Great contact, but he just made it too easy for the keeper by going down the middle.
แน่นอน มา หลอก <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะเปลี่ยนตัว แป๊บนึงเปลี่ยนตัวก่อนกูเปลี่ยนไอ้เหี้ยเมดาออกดีกว่าไอ้สัตว์ ไอ้เมดามึงออกไป เมดาออก
โยนเข้ามาหน้าประตู
มึงให้โอ้โหโอกาสสุดท้ายนึกว่ามึงจะทำประตูก่อน อันนี้จะ
ได้บอลมาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยสัตว์
สต็อกเกอร์
มึงจะ stalker ไป stalk ขี้เลยแถวนี้วะ เอ้ยอย่าลีลา
ไปที่บาเลต้า
ลีลามึงลีลาก็เลยเปลี่ยน
Well, the passing is not quite the problem.
มึงออก
They just need better movement if they're going to crack this defence organization.
โอ้ ไอ้เหี้ยเปิดไปเลยโอ้โหมันบุกกันมาสวนกูแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดเป็ด ไม่มีตามทางยังรู้ใกล้หรอกเอาไอ้เหี้ยออก
ตัดบอลมาได้ ผู้จัดการทีมส่งผู้เล่นสำรองลงไปแทนในตำแหน่งนี้อีกแล้วนะครับ ตัดบอลมาได้
แป๊บนึงฮะเดี๋ยวตัดฉากก่อน โอเคนะไม่รู้ว่าจะแหลกอีกเปล่านะปัญหาของกูแม่งแหลกนะฮะ
ฮอนดะ โอกาซา
ปิ้งเคี้ยอะไรไม่รู้นะ
ฮอนดะ ให้บอลมาที่โอกาซากิ แทงบอลให้ไป
อุ้ย มาฮะโอ้โหเปิดแค่นี้สู้กูไม่แล้วอินโฮ
Well, if they're going to trouble this opposition, then every single player has to contribute more.
ดะโม
Their passing needs a serious lift.
เรียบร้อยเลย อินโฮดะ
จังหวะนี้มีโอกาสได้ลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ฮอนดาก่อน
อินโฮดะ ขวาไอ้เหี้ย ขนาดนี้มันยิงนึกไม่เข้าไอ้เหี้ยเอ้ย
Oh, he's latched onto that ball so well.
ดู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  นะ
No joy with the shot.
โอ้โหเด้ง โอ้มึงแรงไปไหนเป็นความผิดของผมผมเล่นกาก อย่าไปโทษมันกูเป็นคนเล่น <laughs> โอเคไม่เป็นไร กูก็
ได้บอลแล้วครับ
อ๋อ ตรงนี้เอ้าเอ้ยโดนแย่งไม่ได้
เอนโด ให้บอลมาที่โอกาซากิ
โอ้ยเหี้ยยังแหลกเหมือนเดิม มันคือยังไงอะ แหลกลืม เอ้ยอ๋อ
ไปต่อไม่ได้ทุบตัดเกมครับ
โดนแน่เลยไอสัตว์อย่ายิงกูไม่ให้ไอ สัตว์
ให้บอลมาที่โอกาซากิ ดูการจ่ายบอลจังหวะนี้สิครับ
<laughs> นี่กูจะไล่ไปยิงแม่งไอสัตว์ลีลาอยู่ได้เหี้ย
เกลซอนเฟอร์นันเดส เชียมารี ได้ที่
อ้าว เป็นเหี้ยอะไรวะแต่ ไอ้เหี้ยหลอนด้วยเนี่ยเกมเนี่ยไอ้เหี้ยเกมแม่งหลอนไปแล้ว
ช่วงนาทีที่ 75 แล้วนะครับ ให้บอลมาที่ฮอนดะ ทักษะการ control บอลนี่เหนือชั้นมากครับ
เหี้ยแหลกอีกแล้ว แม่งผมตัดฉากทีไรแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยค้างเลย โอเคหายแหลกแล้ว
จังหวะนี้ เอ้าเขายิง
โอ้ยซนเสาแม่
Well, you just wonder whether that may have been their last chance to win it.
งเย็ด
The effort was good, but not quite good enough.
ดูจังหวะผ่านบอลลูกนี้สิครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
ให้บอลได้สวยครับ ถือว่า
ไม่ให้ว้า
ฝาก ถ้าบอลแรงแบบนี้
ให้กูยอมเลยแดงกูก็ไม่ให้มึงหรอก
สวิตเซอร์แลนด์จะลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
โอ้ยเฮียอย่าเข้านะไอ้สัตว์กูไม่แพ้สวิสกูไม่แพ้สวิตสวิต
ลองยิงดูเลยครับ
ว้ายไอ้
จริงๆแล้วไม่น่าพลาดเลยนะครับ
กาก
Well, he really should have opened the scoring there. Still a very tense game.
โอเคคาวาชิมะกูของขึ้นแล้วนะเตะยาวแม่งเลย โอ้แหลกชิบหายนะคุณผู้ชม เดี๋ยวตัดฉากอีกครั้งหนึ่ง โอเคผมแก้ไม่ได้แล้วครับคลิปนี้ คราวหน้าผมจะไม่มีการแหลกนี้เกิดขึ้นอีกโอ้โหเฮีย ไม่ฟาวมันได้จังหวะได้เปรียบกูรู้
ได้บอลมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยไอสัตว์ต้องเรียบร้อย
ให้บอลไปแล้วครับกดลูกนี้ครับ
อุ้ย เฮียแค่นี้ไม่เรียบร้อยอีกเหรอโกมึงหนึบมากใช่ไหมมึงเก่งกว่าคาซิยะแล้วนะไอสัตว์
อันตรายนะครับเคลียร์ออก และโอกาส
เรียบร้อยแล้ว คราวนี้กูเรียบร้อย
เข้าไปแล้วครับ
<laughs> วายว่าขนาดนี้ไม่เรียบร้อยก็ถือว่ากะโหลก
มาสู่ประตูแบบอันตรายแบบนี้ ออกไปได้ลำบากนะครับ
Listen, I've experienced that before in the games.
กะลาเป็ นควายยิ่งกว่าไอ้ควายอีก
They don't have possession if you have preferred.
แล้วคากาวะกู นะครับ
เป็นประตูที่มีคุณภาพมากครับ
Yeah, this is a lovely brand of football we're watching.
คลิป นี้นะ ผมขออภัย จริงๆนะครับแหลกมากนะครับ
They're playing with flair and enterprise, and there's a real cutting edge to their attack.
ขออภัย frame rate ตกเยอะนะฮะแสดงว่า CPU วันนี้ speed ช้านะแสดงว่า CPU วันนี้ speed ช้า คงต้องรีเครื่องใหม่ครับแต่ว่าผมรีไม่ได้ผมมาเล่นผมมารู้ก็
เหลือเวลาเพียงไม่กี่นาทีครับ
ถ้า
พวกเขาก็นำออกไปได้ครับ
ผมเพิ่งมารู้ตอนที่ผมเล่น เกมนี่แหละมันก็เลย
Oh, that is such a big goal, but there's still time for another twist in this game.
lag ปกติถ้า เครื่อง lag อ่ะผมต้อง restart ใหม่
Nothing's quite certain about it yet.
ถ้าผมน่าจะ restart ตั้งแต่แรกนะ restart ตั้งแต่แรกมา ตั้งแต่แรกนะถ้าตั้งแต่แรกอาจจะไม่ lag เป็นแบบนี้นะเพราะว่า CPU วันนี้เล่นช้าโอ้โห
แย่งบอลมาได้ จังหวะนี้ได้โอกาส
อู้ ไม่
ต้องเคลียร์บอลออกไปก่อน
ไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ย
จังหวะนี้เคลียร์ออกข้างไปก่อนนะครับเป็นลูกทุ่ม
เรียบร้อย
ยิงแล้วครับ
อู้ไอ้เหี้ยนี่ยิงไม่เข้าแต่กที
ต้องเคลียร์บอลออกไปก่อนครับ
มึงเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องกับไอ้เมดะหรือเปล่าเนี่ยยิงแค่นี้ก็ยิงไม่เข้า
เคลียร์กันไป
ควายอึ๊บ
ยิง ต้องเคลียร์บอลออกไปให้พ้นอันตรายก่อนนะครับ
โอ้ยังจะตีไปอีกเหรอ
เกลสัน โฟร์นันเดส
ตีแม่งเลยโอเค
เกมใน 90 นาทีหมดแล้วนะครับ
เฮ้ย
และนี่ก็เป็นเกมนัดแรกในลีกนะครับ แล้วพวกเขาก็สามารถ
ในลีกเหี้ยอะไรบอลโลกไม่ใช่เหรอภาคผิดมั่วแล้วมั่วแล้ว
เกมแรกไปได้สำเร็จครับ
Yeah, the players always like to win the first game of a campaign, and they've done it in good style with that win.
โอเคขออภัย นะ ผมเอาคลิป นี้ลงก็ เป็นครั้งเดียวนะครับเพราะว่าเป็นการแคส
ผมวายุรุกุลเจทีพร้อมด้วยทีมงานภาคไทยต้องลาแล้วนะครับ
คลิปแรกของ channel ของผมนะ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวคงเขาน่าจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกนะขออภัยนะครับ
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ขออภัยจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรนะเขาน่าจะมีอีกแล้วนะครับ CPU วันนี้ speed CPU วันนี้เล่นช้านะครับขออภัยอาจจะ lag บ่อยนะครับ เป็นจ่าฝูงแน่ๆสวิตเซอร์แลนด์ โปรตุเกสเสมอกับอังกฤษนะฮะ ผมเป็นทีมนำของจ่าฝูงนะเป็นจ่าฝูงนะ กลุ่ม7 Japan โปรตุเกสอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์เยี่ยม เดี๋ยวคลิปหน้าครับอยากจะเจอกับใครแป๊บหนึ่ง เจอกับอังกฤษนะครับเดี๋ยวก็ไว้คลิปหน้ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ